หลังทำเลเซอร์มาทำไมฝ้าเข้มจะทำอย่างไรดี วันนี้นะคะเป็นประสบการณ์ดีๆ ที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังจากคนที่ฝ้าเข้มทำเลเซอร์มาแพ้สารมากดสิวมาด้วยทำสารพัดวิธีเครียดก็เครียด จนวันนี้สวยใสแล้วฝ้าจางลงเยอะมากๆแล้ว กับเคสของคุณใหม่จังหวัดระยองนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะสำหรับหลายๆเคสที่กำลังจิตตกหรือว่าเครียดอยู่หาทางออกไม่ได้ ห้ามพลาดกับคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือว่าถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยนะคะ เคสของคุณใหม่อันนี้เกดต้องบอกว่าเคยเล่ามาแล้ว แต่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบนึง เพื่อเป็นการ confirm ว่าคนที่ดูแลฝ้าเครียด ฝ้าเข้มเต็มใบหน้า สามารถมีวันที่คุณฝ้าจางได้เมื่อดูแลถูกวิธีค่ะ จากเคสของคุณใหม่เมื่อ 2 ปีกว่าที่ผ่านมา เครียดจริงๆ ฝ้าเต็มใบหน้า เจอใครใครก็ทักว่าไปทำอะไรมาทำไมฝ้าถึงเข้มขนาดนั้น จนวันนี้สวยใสมากๆ เผยผิวสวย เผยหน้าสดได้ คุณใหม่ทำอาชีพเปิดร้านใหม่บิวตี้นะคะ ที่จังหวัดระยองก็คือทำผม ลูกค้าเนี่ยพบปะแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆ เพราะคุณใหม่เนี่ยต้องบอกว่าร้านนี้ทำผมสวยมากๆ ลูกค้าแน่นทุกวัน คนก็จะเห็นผิวหน้าเนี่ยในแต่ละวันเยอะจริงๆ จากตอนแรกทักเต็มไปหมดเลย ฝ้าเต็มไปหมด จนวันนี้คนที่ลูกค้าอาจจะแบบเดือนนึงมาครั้ง 2 เดือนมาครั้ง ตัดผมเนี่ยจะไม่ได้ตัดกันทุกวันใช่ไหมคะ อย่างเราเองบางทีเข้าร้านทำผม เดือนละครั้ง 2 เดือนครั้ง ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณใหม่ว่าผิวสวยขึ้นใสขึ้นฝ้าจางลงจริงๆ หน้าสดยังรอดเลย และคุณใหม่เนี่ยต้องบอกว่าพอเขามั่นใจด้วยความที่อยากจะแบ่งปันบอกกับเพื่อนๆ หรือบอกกับลูกค้าที่เจอปัญหาฝ้ากำลังกลุ้มอย่างเขา อย่าไปบิดทางนะ อย่าทำอะไรที่มันผิดวิธี เพราะการที่ไปรักษาเอาปลายทางมันยากจริงๆ พอเวลาหน้าพังแล้ว และเขาเนี่ยทำมาสารพัดวิธีค่ะ จนกว่าจะมาเจอวันนี้ และกลายเป็นตัวแทนKTHYสั่งเซรั่มไป ให้กับทางลูกค้านะคะ ที่ฝากกันสั่งซื้อเนี่ยแหละค่ะ จากจังหวัดระยอง วันนี้ก็เพิ่งจัดส่งกันไปด้วย ต้องขอบคุณมากๆค่ะต้องเริ่มเลยว่าคุณใหม่ไปทำเลเซอร์มา แต่การทำเลเซอร์เกดบอกหลายครั้งแล้วว่ามันไม่ใช่ทางออก เพราะเราเนี่ยยังมี วิถีชีวิตที่เป็น ทำงานอยู่กับแสงไฟ ไฟก็คือไฟจากจออุปกรณ์มือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ แสงไฟนีออน ไอร้อนต่างๆ ยิ่งใครทำกับข้าวมองข้ามไม่ได้ หลายๆเคสทำเลเซอร์เสร็จ ตกม้าตายตรงที่ว่าเรายังทำกับข้าวอยู่ เรายังไปเวฟกับข้าวใช้ไมโครเวฟเนี่ยแหละ ไอร้อนปะทะใบหน้า ไอร้อนทำให้ฝ้าของคุณหลังทำเลเซอร์เข้มขึ้นค่ะ หลายเคสเลยนะไม่รู้เรื่องนี้ทำให้การดูแลยากมากๆ เพราะมันเข้มขึ้นแล้วตกใจ จากเคสนี้ตกใจปุ๊บใช้ครีมมีสารหน้ายิ่งบาง ผิวยิ่งบางไวต่อแสงฝ้ามันจึงยิ่งขึ้น และพอเราเห็นหน้าเราฝ้าขึ้น ยิ่งเครียด ความเครียดเนี่ยทำให้ฝ้ามันยิ่งเข้มเข้าไปใหญ่ ไม่ส่งผลดีค่ะ คุณหมายบอกว่านอกจากนั้นพอใช้ครีมมีสารสิวขึ้นอีก ไปกดสิวทำให้เกิดรอยสิวรอยดำเต็มใบหน้าไปหมด กว่าจะผ่านมาวันนี้ต้องดูแลทั้งสุขภาพภายใน ออกกำลังกายด้วย รับประทานอาหารที่ดีด้วย ไม่เครียดด้วย เวลาที่รู้สึกว่าเครียดๆเขาจะออกกำลังกาย เล่น TikTok บ้าง เต้นบ้าง แล้วก็น่ารักจริงๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ พยายามปล่อยวาง เพราะความเครียดมันคือปกติของคนเราเนาะ เกิดขึ้นได้ แต่เราก็ต้องพยายามหาวิธีลดมันลงมาได้ และวันนี้คุณใหม่สวยใสแล้วจากตัวนี้ค่ะ ที่เราอยากแนะนำด้วยใจ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำเอาอยู่ ผิวเราจะดูขาวใสขึ้น กระจ่างใสขึ้น และอิ่มน้ำขึ้นด้วย จากผิวที่แพ้สารมาแห้งๆกร้านๆ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า จะทาครีมได้ซึมดี เพราะผิวอิ่มน้ำ มีตัวกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง และยังมีตัวที่ช่วยยกกระชับผิวเพิ่มคอลลาเจน และลดอาการระคายเคืองแสบแดงจากอาการแพ้สารนะคะ แนะนำเลยเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดดKETHY SPF 50 PA บวกบวก เกลี่ยง่าย ซึมไว ไม่เหนียวไม่วอก แล้วก็ทำให้ผิวเราออร่าขึ้นด้วย และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYสนใจทักเข้ามาได้สอบถามได้นะคะ